มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ท่านใดที่ได้ดูเจตจำนงเกียรติยศบางเอ่ยนะคะ เพื่อนๆมีความรู้สึกไหมว่าเรื่องนี้นะคะอวี้เจิ้งเขาตั้งใจเขียนบทละครนะคะ มาให้นางเอกของพวกเรานะคะ ดัง <laughs> ก็คือบทของนางเอกก็เด่นมากเลยนะคะ แต่ว่านะคะแอดวานคิดว่ามันมีคนหนึ่งที่มาแย่งซีนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนแอดวานหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของอวี้เจิ้งนะคะ เวลาที่เขาแบบเขียนบทละครขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ย เขาก็จะผลักดันเนาะเด็กๆในค่ายของเขาเนี่ยให้มาแสดงนะคะ แล้วก็จะดูว่าออร่าของใครเลิศบ้าง แล้วก็แน่นอนต้องมีการช่วยเสริมบทบาทแล้วก็รายละเอียดมาจากทางอวี้เจิ้งผู้เขียนบทละครอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ละครนะคะของคุณอวี้เจิ้งในเรื่องนี้เขาก็พยายามจะชงเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมเรื่องการชงชาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หลักที่เขาใช้ในการโฆษณาละครเรื่องนี้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวของโครงสร้างนะคะ ก็เห็นได้ชัดว่าเขาวางตัวนางเอกเนี่ยเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งเอาไว้ค่ะ ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตเองก็อย่างที่แอดวานเคยเล่านะคะ เรื่องคำวิพากษ์วิจารณ์ให้เพื่อนๆฟังกัน ซึ่งที่จีนเขาวิพากษ์วิจารณ์เวอร์วังอลังการไปหน่อยก็คือมีแต่แง่ลบเยอะมากเลยนะคะ แต่พอเราได้ดูแล้วเนี่ยแอดวานก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอวี้เจิ้งเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายของความน่าหมั่นไส้นะคะของเหล่าบรรดาชาวเน็ตกลุ่มใหญ่ๆ ก็เลยให้คอมเมนต์แล้วก็เรตติ้งอะไรของเขาบนโต๊ะป่าเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ก็ว่าไปนะคะเนื่องจากนะคะอวี้เจิ้งเขาชอบทำละครแนวครอบครัว ยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงนะคะแล้วก็จะได้เห็นแต่ละคนในครอบครัวมี character ที่แตกต่างกันด้วยอะไรด้วยค่ะ นี่มันก็มีตัวละครนะคะที่เล่นแล้วเหมือนจะคลุ้มคลั่งแล้วก็มีความแบบคิดที่เรียกได้ว่า อาจจะเรียกว่าบ้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าแบบพอใส่ออกมาแล้วมาเจอนักแสดงที่แสดงได้ดีนะคะ ก็ทำให้เราอินไปอีกนะคะ นางเอกของเรื่องนี้คือคุณกูลี่นาจานะคะ ก็หวังว่าคุณกูลี่นาจาจะมีผลงานที่เป็น masterpiece สักเรื่องหนึ่งนะคะ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าบทละครที่เธอได้รับที่ผ่านๆมาเนี่ยมันยังไม่สามารถจะส่งให้คุณกูลี่นาจาปังปุริเย่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งในช่วงตอนเปิดตัวพวกเราก็จะเห็นว่าตัวนางเอกนั้นมีความเฉลียวฉลาดนะคะ เด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่นค่ะ แล้วก็รวยด้วยนะคะ <laughs> รวยด้วยฉลาดด้วยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เบื้องหลังความแข็งแกร่งนี้หัวใจของนางเอกของพวกเราถูกผูกมัดด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนมากมายเลยนะคะ เพราะว่าตัวนางเอกถูกรายล้อมไปด้วยผู้ชายที่มาเกี่ยวข้องถึง 7 คนด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็มีลักษณะเฉพาะแล้วก็บุคลิกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตั้งแต่มีทั้งผู้ชายที่เป็นเสมือนแบบดวงอาทิตย์เนาะเป็นความอบอุ่นมาตั้งแต่สมัยเพื่อนสมัยเด็ก มีความรักอันลึกซึ้งกับคนรับใช้ผู้ภักดีด้วย แล้วก็ไปจนถึง มีแบบผู้ชายที่เป็นผู้ชายเจ้าชู้ของลูกชายพ่อค้าอะไรเงี้ยนางเอกของเราสวยด้วยอะไรด้วยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวละครเหล่านี้ พวกเราก็ชินกับการที่นางเอกหนึ่งแล้วก็มีผู้ชายมาเละๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ <laughs> ทีนี้ตัวละครนะคะซ่งอี้ฟางเพื่อนๆเห็นตัวละครตัวนี้ไหมแอดวานคิดว่าเขาเด่นมากเลยนะในสภาพแวดล้อมนะคะที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเนี่ยมันก็จะต้องมีความยังไงดีต้องใช้เสน่ห์ของตัวเองเนี่ยของตัวละครให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้บทของซ่งอี้ฟางในเรื่องนี้เป็นเหมือนกับคนบ้าๆคลั่งๆหน่อยนั่นเองค่ะเวลาที่เขาปรากฏตัวนะแอดวานรู้สึกว่าเขาได้ทำลายภาพลักษณ์นะคะของแบบแผนของตัวละครชายบทสนับสนุนแบบดั้งเดิมในสายตาของพวกเราไปเพราะว่าตัวละครซ่งอี้ฟางเนี่ยมีความดื้อรั้นค่ะแล้วก็เขาเปลี่ยนแปลงจากคุณชายผู้ตกอับนะคะไปเป็นคนที่พร้อมจะคุ้มคลั่งคนบ้าๆของตระกูลหลงได้ดีเลยนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะแต่ว่าเป็นการแสดงออกถึงการที่เขาจะต่อสู้กับโชคชะตาอย่างไม่ย่อท้อแล้วก็สู้แบบลึกซึ้งเลยนะคะความลึกซึ้งของตัวละครก็ทำให้ คือแอดวานรู้สึกว่าเขาเด่นนะเขาเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะซ่งอี้ฟางไม่เพียงแต่ชนะใจนะคะแอดวานแล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกของเขาก็หล่อมากบุคลิกลักษณะภูมิหลังแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับตัวละครอื่นๆนะคะซ่งอี้ฟางก็แสดงได้ดีมากค่ะยังทำให้เขาเป็นจุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้ในตอนนี้อีกด้วยนะคะดังนั้นแล้วการปรากฏตัวนะคะครั้งแรกของซ่งอี้ฟางตอนเปิดตัวมาก็ดึงดูดความสนใจได้ในทันทีเลยนะคะปกติแล้วเนี่ยเขาก็เป็นชายหนุ่มรูปงามสูงโปร่งอยู่แล้วค่ะในเรื่องมาเผชิญกับความยากลำบากพวกเราก็อยากจะแบบ เป็นแม่ยก <laughs> อยากจะดูแลนะคะโอ้โหค่ะแต่อย่างไรก็ตามหัวใจเขาก็ยังคงเปี่ยมไปด้วยจิตใจที่แน่วแน่นะคะนี่คือ character ของตัวละครของเขาค่ะซงอีฟังนะคะการออกแบบตัวละครที่มีความแหวกแนวแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เรื่องราวมีสีสันแล้วก็ดึงดูดมากขึ้นนะคะทีนี้การพบกันครั้งแรกของเขากับนางเอกนะคะเกิดขึ้นในสถานที่อันหรูหราก็คือภายในคฤหาสน์อันใหญ่โตอรังเวอร์วังของตระกูลหลงนี่แหละบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะคะแล้วก็ความขัดแย้งนะคะ <laughs> ซงอีฟังนะคะถูกจับในข้อหาลักทรัพย์แล้วก็เผชิญกับแรงกดดันทางสังคมอย่างมหาศาลเลยค่ะแต่เขานั้นก็ยังคงไม่เกรงกลัวนะคะเพราะว่าดวงตาของเขามีความออร่าเปล่งประกายด้วยความแค้นแล้วก็ท้าทายด้วยจะจับแล้วมาสิมาสิอย่าให้รอดได้นะฟี่นะคะ ความซับซ้อนของอารมณ์แบบนี้นะคะก็กระตุ้นให้พวกเราเนี่ยอยากติดตามเรื่องราวของซ่งอี้ฟางต่อไปนะคะ ทีนี้เมื่อเรื่องราวดำเนินไปเนี่ยตัวละครของซ่งอี้ฟางอาจจะด้วยนักแสดงเขาเก่งเนาะก็แสดงได้อย่างเป็นธรรมชาติมีชีวิตชีวาบ้างมากยิ่งขึ้นค่ะ เขานั้นเป็นคนที่หล่อก็จริงแต่ไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบนะคะ เขาเป็นตัวละครที่มีข้อบกพร่องเยอะเลยค่ะ ซึ่งก็ทำให้มันสมจริงไงเพราะว่าไม่มีใคร perfect นะในโลกนี้ มนุษย์ต้องมีข้อบกพร่องนะคะเพื่อนๆทีนี้ถ้าถามว่าเขาอยู่กลุ่มไหน กลุ่มตัวดีนะคะ หรือว่าตัวแบบปกติไม่ดีไม่ร้าย หรือว่าเป็นตัวร้าย ต้องบอกว่านะคะเขาเป็นตัวร้ายแต่ก็มีความธรรมดา ไม่ได้หลายมาก แต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเวอร์ชันหรือเปล่าเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเปลี่ยนเวอร์ชันในตอนหลังๆหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวร้ายแบบธรรมดาไม่ได้อยู่ในเลเวลที่สูงมากนั่นเองค่ะ แล้วก็การร้ายการเห็นแก่ตัวของเขามันเกิดขึ้นจากการที่ตัวเขาต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดนะคะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เลวร้ายเนี่ย เพราะเขานั้นอยากจะเป็นอิสระ แล้วเขาก็เป็นคนที่ถือหยิ่งในศักดิ์ศรีมากเลยนะคะ การออกแบบตัวละครนี้นะคะซ่งอี้หยางก็กระตุ้นให้พวกเราไต่ตองถึงกลุ่มนะคะ คนที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เป็นผู้ชายแล้วก็ยึดถือความคิดของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง ก็เรียกได้ว่าแบบบ้าไปเลยก็มีนะคะ คือเรียกได้อย่างนี้เลยสำหรับบทนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างบทของคุณกูลี่นาจาเนาะกับบทกูลี่นาจาเล่นเป็นหลงซานเป่านะคะ หลงซานเป่ากับตัวละครซ่งอี้ฟาง แอดวานคิดว่าซ่งอี้ฟางนางเป็นผู้หญิงที่ดูแล้วแบบมีความทรงอำนาจแล้วก็มีอภิสิทธิ์นะคะ แล้วก็ความมั่นคงของอำนาจนี้เอง ก็ทำให้นางแบบนะ <laughs> ไม่สามารถจะเชื่อมโยงทางอารมณ์นะคะกับคนที่อยู่ฝั่งดีๆได้เอาง่ายๆ <laughs> นิสัยแบบนี้ต้องอยู่หลายๆหน่อยนะคะเอาละค่ะ ผู้ชมนั้นมักจะเห็นอกเห็นใจตัวละครที่ต้องแบบก้าวข้ามความยากลำบาก แล้วก็มีความกล้าหาญแล้วก็ความมุ่งมั่นใช่ไหมคะนั่นแหละมีไงซ่งอี้ฟางมีทั้งหมดแต่ว่าลงท้ายด้วยสรุปนะคะว่าเป็นคนสีเทานั่นเองค่ะ เมื่อเรื่องราวดำเนินต่อไปนะคะ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างซ่งอี้ฟางแล้วก็กูลี่นาจาก็ค่อยๆนะคะ กลายเป็นแก่นหลักของซีรีส์เลยค่ะ ความสัมพันธ์นะคะของพวกนางเต็มไปด้วยความตึงเครียดแล้วก็ดราม่าค่ะ มีความขัดแย้งที่เป็นศัตรูเนาะปฏิปักษ์แล้วก็ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ซับซ้อนนะคะของทั้งคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ซับซ้อนนี้ไม่เพียงแต่ขับเคลื่อนนะคะพล็อตเรื่องไปข้างหน้าเท่านั้นในตอนนี้ แต่ยังกระตุ้นความสนใจแล้วก็การคิดตามของผู้ชม เกี่ยวกับชะตากรรมของตัวละครอีกด้วยนะคะก็การที่อีเจิ้งสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาก็ช่วยเสริมมิติให้กับเรื่องราว แล้วก็ทำให้ความรู้สึกแบบมีความละเอียดอ่อนนะคะ อินตามไปกับเรื่องได้มากขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวละครของคุณกุลีนาจานั้นก็เริ่มเปิดเผยความขัดแย้งภายในนะคะ ภายในตัวของตัวเธอเอง เมื่อเผชิญหน้ากับซ่งอี้ฟางเนี่ยนางก็รู้สึกได้ถึงทั้งความแข็งแกร่งที่ไม่ย่อท้อแล้วก็เหมือนถูกดึงดูดด้วยจิตวิญญาณที่ดื้อรั้นนะคะด้วยนะคะ นางก็ค่อยๆตระหนักว่าทุกสิ่งที่นางมีอยู่ภายนอกนั้น ไม่สามารถทดแทนความปรารถนาภายในของนางได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วน่าจะมีนะคะเรื่องราวที่ทำให้พวกเรามันเข้มข้นต่อนะคะจากการที่ต้องเผชิญหน้ากันเนาะ VS กัน VS ระหว่างบทของกุรินาจานะคะหลงซานเป่ากับบทของซงอี้หยางนั่นเองนะคะก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะคลี่คลายปมอย่างไรนะคะ พวกเราก็เป็นผู้ชมที่อยากจะดูเนาะเรื่องราวดีๆ แล้วก็คลายปมแบบที่ทำให้พวกเราไม่ต้องปวดหัวเยอะ <laughs> เอาละค่ะ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนะคะแล้วก็ผู้ชมเนี่ยก็ทำให้เรานั้นอินแล้วก็อยากจะติดตามเรื่องต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยก็แอดวานอาจจะเป็นความคิดของแอดวานคนเดียวก็ได้นะคะ ที่แอดวานรู้สึกว่าบทนี้มันแบบมีความเด่นกว่าบทของนางเอกอีกนะคะ ในขณะที่ดูมาจนถึงตอนที่ 15 นะคะสำหรับท่านที่นะคะติดตามชมเจตจำนงเกียรติยศอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ในตอนนี้ก็สามารถที่จะมาร่วมพูดคุยเมาท์มอยแสดงความคิดเห็นได้นะคะ อย่าปล่อยให้แอดหวานอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> แล้วก็ฝากช่องขนุนว่าขนุนชอบด้วยนะจ๊ะปีนี้แหมมันค้างอยู่อีก 20,000 เองนะคะเพื่อนๆขอให้ถึง 100,000 สักทีเถอะนะคะ นานมากเลยนะคะ อย่าฟังกันเฉยๆ กดติดตามด้วยนะจ๊ะกดติดตามด้วยอย่าลืมกดนะคะ กดฟรีไม่เสียตังค์นะคะ กดติดตามเอาไว้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ